ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ก็จริงๆแล้วดูได้ทุกสถานะนะไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดแบบคุยกันอยู่นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็แอดมาได้เลยค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็กวางทาโร่นะคะกวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะไพ่ที่กวางเปิดได้นะคะ มีไพ่ Chariot ค่ะ มีไพ่ The World ค่ะ ตามด้วยสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ The World เนี่ยก็ยังมาบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา หรืออาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางก็ได้ค่ะ พูดคุยผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน นานๆทีเจอกันทีแบบเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาค่ะ กวางคิดว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งๆในคู่ของคุณ รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรืออาจจะมี plan ไว้ก็ได้ คุณอาจจะมี plan ไปท่องไปเที่ยวนะคะ แต่เขาเนี่ยก็จะมีอุบัติเหตุตลอด ก็คืออาจจะมีเรื่องงานเข้ามาแทรกนะคะจะต้องเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังในตัวเขานะคะ หรือการที่คุณคาดหวังในตัวเขาไว้สูง ว่าเขาเนี่ยจะต้องชัดเจนนะ เขาจะต้องแก้ไขปัญหาในชีวิตคุณให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอคาดหวังไว้เยอะๆอะค่ะ คนคนนี้มักจะแบบบางทีก็เพิกเฉยใส่เรา ตอนแรกอะเหมือนรับปากเนาะ เหมือนรับปากโอเคจะทำโอเคจะแก้ให้ เธอไม่ต้องห่วงจะดาริ่ง ทำไปทำมา หันหลังหนีซะงั้นเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนโดนทิ้งอ่ะ มีอารมณ์เซ็งเนี่ยเหมือนโดนทิ้งอะไรวะเนี่ย นะคะมาดูต่อค่ะ อ่ะแล้วก็อีกสถานะหนึ่งที่กวางมองเห็นนะคะไพ่ The World เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะอยู่กินกันแล้วก็ได้นะไม่ได้มีพิธีแต่งงานก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาค่ะมีไพ่9ดาบค่ะ9ดาบเครียดเนอะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายทำให้คุณรู้สึกคิดมากวิตกกังวล อาจจะถึงขั้นแบบนอนไม่หลับด้วยนะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะไปรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเขานะคะว่า เหมือนเขามีอะไรปิดบังเหมือนสร้างกำแพงเอาไว้อยู่อย่างนี้ค่ะสร้างกำแพงไว้ ทำให้คุณรู้สึกเข้าไม่ถึงคุณเลยรู้สึกสับสนกังวล มีความคิดที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีจะถามเขาไปตรงๆดีไหม หรือบางทีอ่ะ คุณก็มีความกลัวอย่างหนึ่งนะเมื่อเวลาถามไปแล้วอ่ะถ้าคำตอบมันไม่อย่างที่ต้องการล่ะฉันจะไปทางไหนฉันจะไปทิศทางไหนดีอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยเครียดนะ ตามมาค่ะมีไพ่ Knight of Wands ค่ะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะดูแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างขี้หึงนะ เป็นคนขี้หึงมุ่งมั่นมั่นใจในตัวเองแล้วก็มั่นใจในความคิดของตัวเองมากๆเลยค่ะว่าความคิดของตัวเองนั้นถูกต้อง คนที่คุณเจอเนี่ยอาจจะมีลักษณะชอบข่มคุณด้วยก็ได้นะ ข่มคุณให้คุณรู้สึกแบบ อ่อนแอเป็นตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วกวางพูดกันมันก็ดูเหมือนน่ารักนะว่าตัวเล็กตัวน้อยแต่จริงๆอ่ะพอมันเจอสถานการณ์จริงอ่ะมันรู้สึกเครียดเนอะ เราจะออกความคิดเห็นอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เลยหรือว่าจะถามอะไรเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าคำตอบที่ได้รับเนี่ยเหมือนไม่เต็มใจค่ะ นะคะเหมือนไม่เต็มใจอ่ะมาดูต่อไปค่ะมีไพ่7ดาบนะคะ แล้วก็6ดาบค่ะ สุดท้ายก็คือ4ไม้นะคะ หัวข้อนี้ที่บ่งบอกนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะปัญหามันเกิดขึ้นละเกิดขึ้นเป็นปัญหาใหญ่ๆเนี่ย3ใบหลังเนี่ยคือบอกปัญหาใหญ่ๆนะคะ7ดาบ4ไม้6ดาบอาจจะหมายถึงคนคนนี้นะคะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ แล้วคุณเนี่ย คุยกับเขามาตั้งเนิ่นนานให้ใจเขาไปเยอะแยะแล้วนะคะทุ่มเทกับเขาละ ดันมารู้ทีหลัง แล้วความรู้สึกอ่ะมันห้ามได้ที่ไหนล่ะ ความรู้สึกเราให้เขาไปแล้วอ่ะมันห้ามไม่ได้เนอะ มันจะเอากลับมาเนี่ยมันไม่ได้แล้วค่ะ ทำให้คุณอยู่ในภาวะนี้ค่ะเครียด เซ็ง นะคะไพ่ Chariot อยากจะวิ่งหนีออกมาเลย อยากจะแบบ run away เลยนะคะอยากจะวิ่งหนีสุดๆแล้วก็อยากที่จะจบ ด้วยนะแต่ตัวคุณถ้าเกิดว่ามีการจบกันเกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณก็ไม่ได้อยากจบแบบว่า ตึงกันไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ใช่ในความคิดของคุณคุณอยากจบแบบจบด้วยดี จบกันแล้วไม่ต้องแบบด่าทอกัน ไม่ต้องแบ่งสมบัติกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะแบบ ไปคนนึงไปทางซ้ายอีกคนนึงไปทางขวาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันหรือว่า ถ้ามีเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงสามารถคุยได้ นะคะอันนี้คือในที่กวางมองเห็นนะในไพ่นะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่6ดาบเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณอาจจะมีการสงสัยแบบนี้มานานแล้วหรือว่าคุณกับเขาเนี่ยคบกันมานานแล้ว อาจจะ6เดือนขึ้นไป6อาทิตย์ขึ้นไป6ปีขึ้นไป พอมันคบมาได้แบบนี้แล้วนะคะพอมาเจอในลักษณะแบบนี้ ว่าเขาแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วมันช็อกค่ะมันช็อก cinema ไปเลยนะคะมันช็อกมากๆเราก็รู้สึกว่า จะไปต่อได้ปะวะ นะคะบางคนเนี่ยคือคุณกับเขาอาจจะแต่งงานกันแล้วแล้วเขาอะแล้วจับได้ว่าเขาอะไปแอบคุยกับคนอื่น ไลน์หาคนอื่น ส่งยิ้มให้คนอื่น แอบไปเที่ยวกับคนอื่น เนี่ย หรืออาจจะพาคนคนนั้นไปในสถานที่ที่คุณเนี่ย ยังไม่เคยไปกับเขาเลยก็ได้ นะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกผิดหวังแบบ broken heart มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อคำถามกันค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ โอเคค่ะมาต่อกันนะคะ เหมือนเคยค่ะอย่างที่กวางเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปในก่อน EP ก่อนๆนะคะกวางจะเปิดเป็น2 choice ด้วยกันนะคะ choice แรกถ้าคุณไปต่อแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึกจะเป็นยังไงทิศทางความรักมันจะดีขึ้นได้ไหมนะคะอีก choice หนึ่งนะคะที่กวางจะเปิดก็คือถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์เนี้ย แล้วคุณจะจบได้ไหม คุณจะทำใจได้ดีไหมจะจบกันด้วยดีไหมแล้วจบไปแล้วคุณจะมีใครใหม่เข้ามาหรือเปล่านะคะอ่ะ เราไปดูกันค่ะ ขอดูคำถามแรกก่อนนะว่าจะไปต่อเนี่ยกับเขาคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกวางขอไพ่มานะ เด็กถือไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วยไพ่เดทค่ะ ตามด้วย9ถ้วยค่ะ แล้วก็9ไม้ค่ะ ขออีก1ใบนะ แล้วก็ The Fool ค่ะ ถามว่า ถ้าจะไปต่อเนี่ย ไปได้ไหม ก็ไปได้นะ ไปได้ เผลอๆเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัวด้วยค่ะว่า คุณนั้นโกรธอะไรเขา คุณไปจับผิดอะไรเขาได้ คุณไปรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเขา เขายังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ถึงเขารู้เรื่องแล้วเขาก็จะทำแบบ เฉยๆอะ จำได้ไหมที่กวางบอกไปในช่วงแรกอะค่ะ ว่าเขามันจะมีความแบบมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความคิดของตัวเองมากๆค่ะ เนี่ยก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เขายังคงมั่นใจอยู่อะค่ะ ว่าตัวเขาเองนั้นทำถูกต้องจ้า นะ ถ้าคุณถามถึงความลับของเขาว่า เอ้ยเธอ หรือว่าสิ่งที่คุณ เป็นปัญหานะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถ้าคุณพูดในเรื่องนี้ค่ะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ยังคงปล่อยเรื่องนั้นไป ให้มันคาราคาซังอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ไม่ได้แก้ไข เขาก็ยังคงดีดา โลดเต้นไป มีความสุข ชีวิตยังคงมีความสุขอยู่กับเขาเนี่ย แต่ส่วนของคุณเนี่ย ดูไพ่สิ ไพ่เดท อารมณ์มันหมดแล้ว คำว่ารักของคุณเนี่ย มันลดลงมาปุ๊บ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  ลงไปแล้วค่ะ แต่ถามว่า เมื่อ ทำไมจะต้องอยู่ล่ะ คำว่ารักมันหมดไปแล้ว แล้วทำไมต้องอยู่ล่ะ มันมีความผูกพันค่ะ มันมีความกลัวค่ะ กลัวว่าถ้าเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าไปเจอความรักที่มันแย่กว่านี้ล่ะ ถ้าไปเจอคนที่มันแบบ แย่กว่านี้ ฉันจะเป็นยังไง แล้วฉันก็กลัวใจของฉันด้วย กลัวใจของฉันจะบาดเจ็บมากมาย กลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าที่จะผจญภัยในโลกใบใหม่ๆนะคะ เนี่ย ความรู้สึกของคุณเนี่ย เหมือนแบบมันจบลงไปแล้วนะคะ ปัญหานั้นน่ะ มันก็ยังอยู่นะ แต่เขาก็จะทำเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จะชวนคุณมาเนี่ย เริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะ มีเธอกับฉันรักกันแค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เรื่องมันเคยเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราลืมไม่ลงอะนะคะ เนี่ย พยายามที่จะกระตือรือร้นมากๆในการเริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงค่ะ คำถามต่อไปนะ ว่า ถ้าจบแล้วล่ะ ถ้าจบความสัมพันธ์นี้ล่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าพอแค่นี้จะเป็นยังไง 1ไม้ค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา แล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ ตามด้วย King of Cup ค่ะ แล้วก็ Hermit ค่ะ ถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์นี้นะ กวางคิดว่าก็ คลิปเนี้ย โชคดีมากๆเลยนะ คนที่มาดูเนี่ย คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสวยงาม จะไม่มีการวนเวียนกลับมาให้แบบปวดหัว นะ แล้วโชคชะตาเนี่ยค่ะ The Wheel of Fortune มันคือโชคชะตาเนอะ คุณจะได้พบกับคนใหม่ๆค่ะ ที่มาเป็นแบบแรงใจให้กับคุณ ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเอ่ยว่ามีไพ่คำว่า death ไปอ่ะ death เนี่ยมันคือหมดอะไรตายอยากอ่ะ หมดกำลังใจ ความรู้สึกมันท้อแท้ มันอะไรไปหมดเลย มันเซ็งอ่ะ แต่เมื่อคุณเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณจะเจออะไรที่มันแบบ สดใสอ่ะ สดใสซับซ่าน ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย โลกมันเป็นสีชมพูอีกครั้ง จะเริ่มคิดหลายๆอย่างเป็นด้านบวก จากก่อนหน้านี้มันเป็นเนกาทีฟตลอด เราจะมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา นะ ตอนนี้คนคนนี้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาหาคุณ หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณเนี่ย จะเป็นด้านบวกให้กับคุณ คอยผลักดันคุณไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เนี่ยไพ่ The Wheel of Fortune บอกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อะไรที่ใช่ก็คือใช่ แล้วคนที่ใช่นั้นอ่ะจะต้องนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีด้วย นะคะ คนคนนี้ที่เข้ามานะ จะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีความคิดที่เป็นผู้นำมากกว่าเขาคนนั้น เขาคนนั้นเนี่ย เวลาคนปรึกษาอะไรไปอ่ะ เขามักจะ มีความคิดเห็นที่มันต่างมากๆอ่ะ ต่างมากๆจนเราแบบ what อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะให้ความคิดเห็นให้ ความช่วยเหลือเรา อย่างแบบดีอ่ะ นะคะ อย่างตั้งใจอ่ะ ไม่แบบทำลวกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ถูไถไปมา เนี่ยเราไพ่ King of Cup เนี่ยหมายถึงว่าคนคนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา เต็มเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู เขาจะเข้ามามีเมตตาเรา เอ็นดูเรา take care เรา และเข้าใจความรู้สึกของเราอ่ะเธอ ก่อนหน้านี้เหมือนเธอไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกคุณเลยอ่ะณตอนนี้คุณจะมีแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ ในหัวข้อนี้นะ เป็นหัวข้อที่ดวงโดยรวมนะ แล้วก็เป็น choice ที่กวางทำขึ้นมาเป็น guideline ค่ะ กวางไม่ได้ไปบอกให้ใครว่า เฮ้ย มันไม่ดีต้องเลิกนะ ถ้าไปต่อแล้วจะแย่นะ อย่างเงี้ย กวางไม่สามารถไปทำอย่างนั้นได้นะคะ สิ่งที่คุณจะอยู่หรือไม่อยู่ นั่นคือคุณต้องตัดสินใจเอง ทำเอง เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ ก็ธาตุดินน่ะเนาะ ธาตุดินก็เป็นคนลันๆแหละ เป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร ดังนั้นธาตุดินต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ เจ็บก็เจ็บด้วยตัวเอง เจ็บมันให้สุดไปเลย <laughs> ดูหน้าจริงจังไหมเจ็บมันให้สุดไปเลย ได้รู้ไปเลยว่าเป็นยังไง นะ แล้วก็เรียนรู้ซะ นะคะ อ่ะ นี่ก็คือ จบตอบคำถามไปแล้วนะ กวางตอบคำถามไปแล้ว เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ข้อความให้กับคุณหน่อยค่ะ นะ ว่าข้อความ มีข้อความอะไรที่เขาอยากจะฝากบอกถึงคุณบ้างนะคะ หนึ่งใบก่อนนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นได้แค่เพื่อน โอ้โห อันนี้เปิดมานี่คือสะเทือนไป3โลกเลยอะ <laughs> อันนี้ช็อกได้อีกอะ แรงเวอร์ ใจเย็นนะคนธาตุดินอย่าเพิ่งเกลียดกวางกันนะ กวางก็อ่านไปตามนี้แหละค่ะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย เขาแค่หยุดแสดงมันออกมา นะคะ เขาหมายถึงว่าเขาเนี่ยไม่เคยหยุดรักคุณเลย แต่แค่เขาเนี่ยไม่แสดงออกมาณตอนนี้ นะ การไม่แสดงออกเนี่ยมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันห่างกัน ได้เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเขาคือคนที่โอเคมากๆเลยอ่ะ เราไม่อยากเสียเขาไปอ่ะนะคะ อย่าทำฟอร์ม ธาตุดินมักจะชอบทำฟอร์มแหละ ธาตุดินเป็นธาตุที่มีความมั่นคงหนักแน่นใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่ค่อยโชว์ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกเนี่ยมันคือความอ่อนไหว ธาตุดินไม่คุ้นเคยกับการอ่อนไหว การแสดงอารมณ์ เวลาคนนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ทำไมฉันไม่พูดกับเขาอย่างนั้นนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฉันเจอเมื่อไหร่ เจอเขาเมื่อไหร่ ฉันจะเข้าไปแสดงความรักนะ ฉันจะเข้าไปกอดเขานะ ฉันจะพูดกับเขาดีๆนะ อ่ะ พอถึงวันรุ่งขึ้น ไปเจอหน้าเขาแล้ว คุณทำยังไง คุณก็ไม่ทำอะไรค่ะ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ ก็ไม่ได้ทำ อยากจะเข้าไปกอดเขาก็ไม่ ก็ยืนมองเขา แถมบางทีจะมีใจร้ายใส่เขาอีกนะเธอ ใช่ไหมเอ่ย มาดูต่อนะคะใบสุดท้ายละ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้วนะ แล้วมันเป็นยังไงหรอ <laughs> แล้วมันเป็นยังไงอ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุดินในหัวข้อที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอันนี้มันก็เป็นเพียง guideline เฉยๆค่ะนะแล้วก็ดูอาจจะดูเพื่อความบันเทิงแหละไม่ต้องคิดมากเพราะจริงๆแล้วหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อที่หมิ่นเหม่มากเลยนะ นะ จริงกวางก็ไม่ได้แบบอยากให้คุณแบบคุณจะต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะเอาแค่เราคนที่รู้ดีมากที่สุดในความสัมพันธ์คือใครเอ่ยคือตัวคุณนั่นแหละค่ะหมอดูมันจะไปรู้ดีอะไรขนาดนั้นมันไม่รู้ดีหรอกค่ะก็แค่ได้ guideline ก็แค่ให้คำแนะนำนะถ้ารู้ดีขนาดนั้นกวางต้องมี CCTV ที่บ้านคุณแล้วนะคะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากช่องด้วยนะคะฝากกดติดตามกวางด้วยนะอ่ะบ๊ายบายค่ะ